สวัสดีค่ะ นี่นัชชาวันนี้ป้ากวางจะพาไปดูอะไรที่ผ่านมานะคะ เตียงสองชั้นน่ะที่เคยอยู่ที่ตรงเนี้ยที่ชั้นสองตรงของพี่พิมพ์อ่ะยกให้นัชชาไปแล้วใช่ไหมตอนเนี้ย
ใช่ ชอบมากอยากได้เตียงมานานแล้ว
พี่ ชอบมากของพี่พิมพ์เขาได้มาใหม่แล้วนะ ของพี่พิมพ์อ่ะเดี๋ยวจะพาไปดูเขาเรียกว่าเตียงลอยอย่าพึ่งสิเตียงลอยฟ้าเดี๋ยวจะพานัชชาไปดูว่านัชชาชอบเตียงลอยฟ้า
นี่
เตียงของหนูที่มีสไลเดอร์หรือเตียงสองชั้นของหมามากกว่ากันดีไหม
หนูชอบอันที่ว่ายกให้หนูมากกลัว
อันนี้ยังไม่ทันเห็นของพี่พิมพ์เลย ไปดูไหม
ไป
อ่ะไปดู
อันนี้เดี๋ยว
อ่ะเปิดไฟแล้วอ่ะแทนแทนแทนโอ้โหพี่ๆเล่นกันเลยลูกเห็นป่ะ
ไปเลยเดี๋ยว เห็น
เดี๋ยวเปิดไฟให้
แท้
เป็นยังไง สวยไหม
มัน
ฮะ
เรื่องของหนูมากกลัว
ชอบหนูมากกว่าเหรอ นี่อันเนี้ยมันไม่มีเตียงใช่ไหมอันเนี้ย
ไม่มีเตียงหนูไม่ชอบเลย
มี
ไหน
หาดูสิหาดูหาดูก่อนหาดู
นี่ จะให้ทำให้ดูก่อนทำให้ดูนี่พอเข้ามาก็จะเป็นนี่เดินเข้าไปมีโต๊ะเขียนหนังสือนี่ตู้เสื้อผ้านะ
ดูที่บ้านของพี่พี
ตู้ใส่ของ ใช่ตู้ใส่ของนี่เป็นปิดประตูได้ด้วยนะชานี่มันปิดประตูได้ด้วยอ่าระวังมือระวังมืออ่าเปิดได้เปิดได้เปิด แล้วเตียงอยู่ไหนลองหาดูสิ
หาหาเตียงเจอไหมหาเตียงเจอไหม
อยู่นี่อยู่นี่
ไม่ใช่อันนี้มันเตียงอันนั้นมันเตียงผู้ป่วยเอาไว้เป็นฉากละคร
ลองหาดูสิเตียงอยู่ไหนคะ
ที่ห้องพี่พิมพ์มีเตียงไหมดูสิ
ไม่มีมีแต่
มีดูดีๆมันซ่อนอยู่ตรงไหนดูดีๆ
ในมือแกมันเล็กไม่มี
มีไหม เก๊มันเล็กอ่ะไหนลองดูซิมีบ้างมีบ้าง
ไม่
ใหญ่เลยมีไหมมีไหม
เตียงอะไรจะอยู่ในเกสเรานะจ๊ะ
เตียงอะเตียงนี่อ่ะเรามายืนมองกับป้ากวางนี่เตียงน่าจะอยู่ตรงไหน
อยู่ข้างบนนี้
เตียงเยอะ ใช่เหรอไหนลองไปดูซิขึ้นได้หรือเปล่าเนี่ยมันสำหรับต้องเด็กโตนะเด็กเล็กไม่เหมาะนะขึ้นไม่ได้
ขึ้นไม่ได้เหรอ
ขึ้นไม่ได้ อ่ะป้ากวางช่วยป้ากวางช่วยให้ขึ้นไปดูได้ปะขึ้นไปสิอ่ะปีนค่ะปีนปีนเก่งจะตายจะมาทำเป็นกลัวนี่อะไร
มันสูงเกิน
อาจจะว่าของใครเดียวกัน
ของหนูดีกว่า
ข้างบนมีเตียงฮะของใครดีกว่ากันที่ลุงทำ
ของหนูดีกว่า
ทำไมอ่ะ
ต้องมีเออที่จับมันของหนูด้วยไม่งั้นมันขึ้นไม่ได้
อ่ะฮะ อ๋อมันไม่มีที่จับ
ขึ้นได้อันนี้มันเป็นของเด็กโตแต่เดี๋ยวป้ากวางจะจับให้นี่ไงมาเร็วๆเข้า
อ่า อ่าให้แม่จ๋าพาขึ้นให้แม่จ๋า
เขาไม่ยอมขึ้น
ให้แม่จ๋าพาขึ้นนะอ่ะไป
พาไปดูเนี่ยแค่นี้ปีนได้อยู่แล้วแหมสบาย
แม่ไม่กล้าขึ้นโอ้
ใช่ จริงๆปกติลิงกว่านี้เยอะเลย
ไม่ต้องกลัวทีทีไป
เขากลัวเหรอ
ไม่หรอกเขาแกล้งปกติเขา
เฮ้ย
ไม่ต้องกลัว
ปีนได้หมด
จะกรี๊ดสิคะ
เขา
ปวดหัวกันนะจ๊ะจริงๆ
จะกลัวทำไม
หุยแปลกมาก
เดี๋ยวแม่ขึ้นให้ดู
อ่าแม่จ๋าขึ้นไป
เริ่มตกเหรอ
ระวังตกเด้อเห็นไหมดีไหมถามแม่จ๋าได้ดีไหม
กว้างมากเลยนะ
แม่ดีไหม
เห็นไหมขึ้นไปเร็ว
วิ่งหนีไปละ
ไปต่อทำแม่ก็แล้วจะขึ้น
อ๋องั้นไม่ต้องขึ้นอ่ะเอาไว้โตเท่าแม่ก่อนแล้วหนูจะขึ้น
นะ เฮ้ยแต่เขากลัวจริงเหรอ
ไม่รู้
ไม่จริงปกติก็ปีนป่ายทุกอย่าง
ปกติปีนบ้านน้อยของฉันไม่มีกลัวอะไรเลยจ้า
อ่ะเด็กจิ๋วกลับมาแล้ว
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เอาเปิดคลิปไปแล้วใช่ไหมคะ
นี่นัชชาเขาไม่ยอมขึ้นเตียงเขาไม่กล้า
มา นัชชาไหนหนูลองขึ้นให้พิมดูซิหนูขึ้นได้ไหมคะ เดี๋ยวให้พี่พิมขึ้นก่อนไหม ให้พี่พิมขึ้นก่อนนะ
อ๋อเดี๋ยวทำน้องตกนกเด้อ
อันนั้นน่ะไอ้ยนัชชาขึ้นก่อนก็ได้อันหนูขึ้นเลย เดี๋ยวพี่พิมช่วยประคองด้านนี้จะได้ไม่ตกเอ้ากลัว
มา
กลัวเขากลัว
ขึ้นก่อน
ให้พี่พิมพ์ขึ้นก่อน
นี่ไงขึ้นได้นี่บันได
พี่พิมพ์มาขึ้นได้อยู่แล้วลูก
เห็นเปล่า แต่ระวังตกนะ
พี่พิมพ์จับเขาหน่อย
ขึ้นอีกชั้นหนึ่งสิขึ้นอีกชั้นหนึ่ง
ขึ้นมา
เออ
เออ
แหมระดับนัชชาไม่น่าจะกลัวขึ้นอีก
ใช่ ปีนบ้านน้อยสองชั้นไม่เห็นจะกลัวเลย
เดี๋ยวตกนะเร็ว
อ่าไปไป ขึ้นอีกทีหนึ่งหนูติดใจไปหนูจับให้
เอาขึ้นไปลูกหนูกันไว้ไม่ตกหรอก
ไม่
เอาเร็วเร็ว
ไม่
ให้ลูกเขากันไว้ไม่ตกนี่เดี๋ยวป้ากวาง
อ่ะขึ้นเองขึ้นเอง ให้เขาขึ้นเองเขาขึ้นเองไง
ป้ากวางจะยืนกันตรงนี้เขาจะได้ไม่เสียวไงอ่ะป้ากวางจะยืน
ประกาศ ประกวางยืนการมีประโยชน์ไหมเนี่ยตัวเตี้ยกว่าฉันอีก
อ่ะป้ากวางยืนกันไว้อย่างนี้ไม่ตกหรอก
ไปไปนะชา
เร็ว
อืม
ไม่ตกหรอกเนี่ยยืนกันไว้ถ้า
ไม่เอาก็พวกเรามาการไว้ตรงนี้
ตรงนั้นมันเป็นนี่แล้วมันจะไปกั้นเพื่อ
ตรงนี้
มันจะตรงนี้มันเป็นกำแพงมันจะไปกั้นได้ยังไงล่ะคะ
ประกัน
ใหญ่มากวิ่งเล่นได้เลยอ่ะ
พี่พิมพ์นอนกิ้งสบายเลยอ่ะ
วิ่งเล่นได้เลยอ่ะ
โอ
เอ้ยใหญ่มาก
้
ขึ้นไหมขึ้นไหม
หัวเราะอะไรลูก
ก็ตอบ
กลัวตก
ใช่ระวังระวัง แต่ว่ามันขึ้นได้ยันชาไม่ต้องกลัวตก
คุณไม่คิดว่านัชชาจะกลัวเนี่ยอ่ะไม่ไม่ขึ้นก็ลงมาลูกมา
เหมือนที่บันไดลิงที
มามามา
่ขึ้นชั้นบนอ่ะของช่างอ่ะ แม่เขาจูงขึ้นเขาลองกรีดลั่นเลย เหมือนกลัวความสูงเหรอเอ้ยแต่ทำไมปีนบ้านน้อยสองชั้นที่บ้านได้ปีนขึ้นไปอยู่บน
บ้านน้อยสองชั้นมันเตี้ยวนี้เยอะเลยค่ะ
หรอปีนขึ้นไปอยู่บนหลังคาเลยอ่ะ
เป็นร้อย มัน
ไม่ก็แค่ความเคยชินแหละเดี๋ยว
อยู่ได้ไงก็มัน คนก็อยู่ได้
โอ้ยถ่ายคลิป
งั้นสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็บ๊ายบาย อย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์
ไว้ที่ในชี
บ๊ายบาย
ไว้ที่ในชีวิตเหรอ
อ่ะบ๊ายบายกล้องก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย